Welcome back to my YouTube channel CarLogic วันนี้ผมมาจะพาทุกคนเข้าสู่โลกของรถ Honda ที่หลายคนคุ้นเคย แต่ในปี สองพันยี่สิบหก นี้มันถูกยกระดับขึ้นไปอีกขั้น ทั้งในเรื่องดีไซน์เทคโนโลยีและความคุ้มค่ารถที่ผมกำลังพูดถึงคือ Honda Lead หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ABS Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ ซี บี เอส และ Honda Scoopy สองพันยี่สิบหก ซึ่งทั้ง สาม รุ่นนี้ถือว่าเป็นตัวแทนของรถใช้งานจริงในชีวิตประจำวัน แต่มีคาแรคเตอร์แตกต่างกันอย่างชัดเจน และเหมาะกับผู้ใช้คนละกลุ่มอย่างน่าสนใจมาก เริ่มจาก Honda Lead หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ABS รุ่นนี้ถ้าใครเคยใช้จะรู้เลยว่าเป็นรถที่เน้นความสะดวกสบายเป็นหลัก จุดเด่นที่ชัดเจนที่สุดคือพื้นที่เก็บของใต้เบาะที่ใหญ่มาก ใส่หมวกกันน็อกเต็มใบได้สบายๆแถมยังมีพื้นที่เหลือสำหรับของใช้อื่นอีก ซึ่งในปี สองพันยี่สิบหก Honda ได้ปรับรายละเอียดของลายจุดให้ดูพรีเมียมมากขึ้น ตั้งแต่เส้นสายรอบคันที่ดูโค้งมนแต่แฝงความหรู ไฟหน้าเลดที่ให้ความสว่างชัดเจนและประหยัดพลังงาน หน้าจอเรือนไมล์ดิจิทัลที่อ่านง่ายทั้งกลางวันและกลางคืน ระบบเบรก ABS ใน Lead หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ถือว่าเป็นจุดขายสำคัญเพราะเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ โดยเฉพาะในสภาพถนนลื่นหรือการเบรกกระทันหัน เครื่องยนต์ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซี ซี อี เอส พี ที่ขึ้นชื่อเรื่องความประหยัดน้ำมันและความทนทาน อัตราเร่งนุ่มนวลขี่ในเมืองคล่องตัวมากเหมาะกับคนทำงานคนที่ต้องการรถไว้ใช้งานทุกวัน หรือแม้แต่ครอบครัวเล็กๆที่ต้องการรถที่ไว้ใจได้ ต่อมาคือ Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ ซี บี เอส รถครอบครัวในตำนานที่อยู่คู่คนไทยมานานหลายสิบปี และในปี สองพันยี่สิบหก นี้ Wave หนึ่งร้อยสิบ ก็ยังคงรักษาความเป็นรถที่อึดถึกทนแต่เพิ่มความทันสมัยเข้ามาอย่างลงตัว ดีไซน์ดูเรียบง่าย แต่ไม่เชยเส้นสายคมขึ้นดูสปอร์ตขึ้นเล็กน้อย ไฟหน้าใหม่ให้ความสว่างดีขึ้นระบบเบรก ซี บี เอส ที่ช่วยกระจายแรงเบรกไปทั้งล้อหน้าและล้อหลัง ทำให้เบรกมั่นใจมากขึ้นโดยเฉพาะสำหรับผู้ใช้ทั่วไปหรือมือใหม่ เครื่องยนต์ หนึ่งร้อยสิบ ซี ซี ของ Wave หนึ่งร้อยสิบ เน้นความประหยัดเป็นหลักเติมน้ำมันครั้งหนึ่งวิ่งได้ไกลมาก ค่าบำรุงรักษาต่ำอะไหล่หาง่ายซ่อมง่าย นี่แหละคือเหตุผลที่รถรุ่นนี้ยังขายดีเสมอ ไม่ว่าจะเป็นวัยเรียนวัยทำงานหรือผู้สูงอายุก็สามารถใช้งานได้สบายๆการขับขี่ให้ความรู้สึกคุ้นเคย นั่งสบายควบคุมง่ายเหมาะกับถนนทุกสภาพไม่ว่าจะเป็นในเมืองหรือชนบท มาถึง Honda Scoopy สองพันยี่สิบหก รุ่นนี้ถือว่าเป็นขวัญใจวัยรุ่นอย่างแท้จริง ดีไซน์เน้นความน่ารักทันสมัยผสมความคลาสสิกแบบเรโทรแต่ก็แฝงด้วยความโมเดิร์นไฟหน้าเลดทรงกลมที่เป็นเอกลักษณ์สีสันใหม่ๆที่ Honda จัดมาให้ในปี สองพันยี่สิบหก บอกเลยว่าสวยมากเห็นแล้วอยากขี่ทันทีไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ขี่ได้อย่างมั่นใจ Scoopy ใช้เครื่องยนต์ หนึ่งร้อยสิบ ซี ซี อี เอส พี เช่นเดียวกับ Wave แต่ปรับจูนให้เหมาะกับการขี่ในเมือง อัตราเร่งดีนุ่มเงียบและประหยัดน้ำมันมากระบบ Idling Stop ช่วยลดการสิ้นเปลืองน้ำมันเมื่อจอดติดไฟแดง เพิ่มความเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม หน้าจอเรือนไมล์ผสมระหว่างอนาล็อกและดิจิทัล ดูง่ายและมีสไตล์ช่องเก็บของด้านหน้าพร้อมพอร์ตชาร์จมือถือ เพิ่มความสะดวกในชีวิตประจำวัน ถ้ามองภาพรวมของทั้ง สาม รุ่นจะเห็นได้ชัดเลยว่า Honda ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ผู้ใช้ที่แตกต่างกัน Honda Lead หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เอ บี เอส เหมาะกับคนที่ต้องการความสะดวกสบาย ความปลอดภัยและความพรีเมียมในการใช้งาน Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ ซี บี เอส เหมาะกับคนที่ต้องการรถที่ทนประหยัดและใช้งานได้ยาวๆแบบไม่จุกจิกส่วน Honda Scoopy สองพันยี่สิบหก เหมาะกับคนที่ต้องการสไตล์ความสนุกและความโดดเด่นในทุกครั้งที่ขี่ ในแง่การขับขี่ทั้ง สาม รุ่นให้ความรู้สึกแตกต่างกันอย่างชัดเจน Lead หนึ่งร้อยยี่สิบห้า จะให้ความนุ่มนวลมั่นคงขี่ทางไกลก็ไม่เมื่อย Wave หนึ่งร้อยสิบ ให้ความคล่องตัวและความคุ้นเคย ขี่ง่ายใช้ได้ทุกสถานการณ์ส่วน Scoopy จะให้ความรู้สึกเบาสนุกคล่องแคล่วเหมาะกับการขี่ในเมืองและการใช้งานประจำวันแบบชิลๆ อีกจุดหนึ่งที่ต้องพูดถึงคือความน่าเชื่อถือของแบรนด์ Honda ไม่ว่าจะเป็นคุณภาพการประกอบความทนทานของเครื่องยนต์หรือการบริการหลังการขายทุกอย่างยังคงเป็นจุดแข็งที่ทำให้ผู้ใช้มั่นใจว่าซื้อไปแล้วไม่ผิดหวัง รถทั้ง สาม รุ่นในปี สองพันยี่สิบหก นี้ยังคงเน้นมาตรฐานไอเสียที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ประหยัดน้ำมันและลดค่าใช้จ่ายระยะยาว ถ้าคุณกำลังมองหารถสักคันไว้ใช้งานในชีวิตประจำวัน แต่ยังลังเลว่าจะเลือกรุ่นไหนดี ลองถามตัวเองก่อนนะว่าคุณให้ความสำคัญกับอะไร ถ้าอยากได้ความสบายและฟังก์ชันครบครบ Lead หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เอ บี เอส คือคำตอบ ถ้าอยากได้รถที่คุ้มค่าใช้งานได้ยาว Wave หนึ่งร้อยสิบ ซี บี เอส ก็ยังคงเป็นตัวเลือกที่ไว้ใจได้ และถ้าอยากได้รถที่สะท้อนตัวตน มีสไตล์และขี่สนุก Scoopy สองพันยี่สิบหก จะไม่ทำให้คุณผิดหวัง ทั้งหมดนี้คือภาพรวมของ Honda Lead หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เอ บี เอส Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ ซี บี เอส และ Honda Scoopy สองพันยี่สิบหก รถ สาม สไตล์ที่ตอบโจทย์คน สาม กลุ่ม แต่มีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกันคือความเป็น Honda ที่เน้นคุณภาพและความคุ้มค่า ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง CarLogic เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆในครั้งหน้าเราจะพาทุกคนไปดูรถรุ่นไหนอีกฝากติดตามกันด้วยครับ